สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะบอกทุกท่านเลยนะคะ โปรโมชั่นเดือนตุลาคมค่ะ1ถึง31 ตุลาคมนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ 11 ทำเล 40 แปลงของเรานะคะ ที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนะคะ เมื่อท่านซื้อที่ดินกับเรานะคะ ท่านจะได้รับ iPhone 13 Max นะคะ iPhone ออกมาใหม่ๆเลยนะคะ ใหม่กิ๊กเลยนะคะ iPhone 13 Max 128 จิกนะคะ ท่านจะได้รับทันทีเป็นของแถมทันทีนะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะจาก1ถึง31 ตุลานี้นะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่บ้านสวนคลอง 14 องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ เปิ้ลพามาเยี่ยมชมนะคะ แปลง A7 และ A8 นะคะ แปลงละ 488 ตารางวา 2 แปลงนี้รวมกันก็ 2 ไร่กว่าๆนะคะ ลูกค้าวางเงินดาวน์นะคะ แล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดิน เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยค่ะ เปิ้ลชอบมากเลยนะคะ เขาขุดสระค่ะ ขุดสระแล้วเอาดินจากการขุดเนี่ยค่ะ ขึ้นมาถมที่นะคะ ขึ้นมาวางถมที่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ลูกค้าก็มาตั้งเสาไฟฟ้านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ดินยังไม่แห้งดีนะคะ ดินยังไม่แห้งดีเนี่ยค่ะ ไอเดียนะคะในการที่แบบว่าซื้อที่ดินเราเห็นไหมคะว่าท่านเพียงแค่วางเงินดาวน์ทำสัญญากับเราเรียบร้อยนะคะ ท่านสามารถที่จะมาเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินของเราได้ทันทีนะคะ แล้วขุดสระท่านไม่ต้องไปซื้อดินเยอะนะคะ ขุดเป็นบ่อนะคะ ขุดสระเลี้ยงปลาหรือท่านจะทำเป็นที่ปลูกบัวแดงปลูกอะไรก็ได้นะคะ แล้วท่านก็เอาดินจากการขุดสระเนี่ยขึ้นมาถมที่ของท่านนะคะ ท่านก็จะประหยัดค่าถมดินไปอีกเยอะนะคะ ตรงนี้เปิ้ลบอกเลยใกล้คลอง 14 ค่ะ จากตรงนี้ไปตรงคลอง 14 นะคะ ประมาณเนี่ยค่ะ ออกไปประมาณ 500 เมตรนะคะ 500 เมตรนะคะ ท่านจะเจอกับคลอง 14 นะคะ ซึ่งเป็นคลองที่เราสามารถนำน้ำมาใช้เพื่อการเกษตรได้ทั้งปีนะคะ ตรงนี้นี่ค่ะ วงเวียนใหญ่เปิ้ลบอกเลย อนาคตนะคะ วงเวียนนี้ 22 ไร่นะคะ 22 ไร่นะคะ ท่านสามารถอนาคตนะคะที่เรา plan ไว้นะคะ ก็จะเป็นการทำสวนสุขภาพนะคะ อาจจะมีร้านกาแฟร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในอนาคตนะคะ เราสามารถที่จะมาซื้ออาหารกินมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะคะ หรือมาเดินออกกำลังกายมาวิ่งก็ได้ค่ะ รอบโครงการทั้งหมดในโครงการเรา 2,000 กว่าไร่นะคะสำหรับบ้านสวนคลอง 14 และเรามีลำรางสาธารณะถนนสาธารณะประมาณ 130 ไร่ เป็นพื้นที่ค่ะ แบบส่วนกลางนะคะ มากมากมากที่สุดเลยสำหรับที่นี่นะคะ มีพื้นที่ส่วนกลางเยอะมาก แล้วที่ดินที่เรายังไม่เปิดขายอีกจำนวนมากนะคะ 180 แปลงเรายังไม่ออกนะคะ แล้วก็ 24 แปลงเล็กเราก็ยังไม่ออกนะคะ และที่ top secret กว่านั้นนะคะกำลังจะมีนะคะ ตอนนี้วันนี้เปิ้ลมาเจอกับช่างรังวัดนะคะ ช่างรังวัดนะคะ เพื่อที่จะมารังวัดนะคะ มีลูกค้านะคะ มาขอซื้อที่ดินเราเพื่อทำเป็นหมู่บ้านขายค่ะ ทางหน้าทางเข้าเมื่อเช้าที่เปิ้ลรีวิวมานะคะ เขาจะมาทำเป็นหมู่บ้านขาย แล้วท่านคิดดูสิคะ ถนนเรายกเป็นสาธารณะหมดแล้วนะคะ ถนนเรากว้างถึง 8 ถึง 20 เมตรนะคะ ไฟฟ้าเราก็เข้ามาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วท่านคิดดูนะคะ ถ้ามีหมู่บ้านหรือมีบ้านเข้ามาอยู่แค่ 5 หลังขึ้นไปเนี่ยค่ะอบตก็จะเข้ามาพัฒนาในพื้นที่เข้ามาพัฒนาถนนทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งอนาคตเปิ้ลบอกเลยว่าสะดวกสบายที่เนี่ยค่ะ เหมาะมากๆป่าในกรุงเปิ้ลเรียกป่าในกรุงค่ะสำหรับใครที่อยากมีบ้านหลังเล็ก ๆ บ้านสวนเนี้ยค่ะ อยู่กลางป่านะคะ ขับรถจากกรุงเทพแค่1 ชั่วโมงนะคะ มาทำบ้านสวนหลังเล็ก ๆนะคะ ปลูกผักเลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะทำไร่นาสวนผสมนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เราอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ เราเบื่อกับความแออัดความชุลมุนวุ่นวาย ความมีเชื้อโรคก็เยอะนะคะ เราต้องเตรียมหาพื้นที่แบบนี้ เราต้องผ่อนไว้แล้วค่ะ เราต้องมาเตรียมหาไว้แล้วนะคะ ถ้าอนาคตทางด่วนมาลงเปิ้ลบอกเลยราคานี้ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ตอนนี้โซน A ของเรานะคะ 488 ตารางวาเราขายเหลือแค่ A1 แปลงเดียวนะคะ ตอนนี้เราขายเกือบหมดแล้วนะคะ ส่วนโซน B ก็จะว่างแค่ B2 B3 B4 นะคะ ยังได้ในราคา 5,200 5,300 5,400 แล้วก็ B1 นะคะ ตอนนี้ยังว่างอยู่แค่นี้ค่ะสำหรับแปลงใหญ่ของเรานะคะ เห็นไหมคะว่าป่าในกรุงนะคะ ขับรถจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงเศษๆที่ดินของเราอยู่ใกล้กับร้านห่างจากถนนรังสิตนครนายก 2 กิโลค่ะ อยู่เจอร้านบิททันสวีทนะคะเลี้ยวเข้ามา 2 กิโลก็จะถึงที่ดินนะคะ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเซนต์เทเรซานะคะ อยู่ใกล้กับมสวองครักษ์อยู่ใกล้กับศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาอยู่ใกล้แหล่งสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เหมาะที่จะทำบ้านแนวสวนเกษตรรีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินรบกวนกดติดตามช่อง YouTube ไว้เปิ้ลด้วยนะคะเบอร์โทร0954018698เดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ